มาครับวันนี้ครับเม้งจัดมาให้แล้วนะครับกับ เอส ยู วี ครับ Crossover ครับเจ็ดที่นั่งนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมของตัว Honda ครับเข้าใหม่นะครับมาพร้อมกับราคาครับคันนี้ครับผ่อนเพียงแค่ หมื่น นะครับเก้าร้อย บาทนะครับกับ Honda ครับ CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับขับ สี่ ครับปี สองพันสิบแปด ครับจดทะเบียนปี สิบเก้า ครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่น ครับ เก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมารับชมคลิปนี้เต็มๆด้วยกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเม้งนะครับเพชรยนต์นะครับที่สำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับด้านหลังนะครับผมนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ segment ครับของตัว เอส ยู วี นะครับ Crossover นะครับตัวเจ็ดที่นั่งนะครับถือว่าเป็นตัวท็อปของตัวเครื่องเบนซินนะครับมาพร้อมราคาฟรีดาวน์คันนี้ครับผ่อนเพียงแค่ หมื่นเก้าร้อย บาทนะครับกับ Honda ครับ CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ โฟร์ วี ได ขับ สี่ ครับรถปี สองพันสิบแปด ครับจดปี สิบเก้า นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ไปเริ่มนะครับฝากแล้วก็แชร์นะครับกด subscribe ครับเพิ่มกำลังใจให้กับทางผมหน่อยนะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับของตัว Honda CR-V นะครับปัจจุบันด้านหน้าโฉมรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นงานโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับไฟด้านหน้าครับจะเป็นงานของตัวไฟ Full แอล อี ดี นะครับเตรียมระบบแล้วนะครับมีเงินในทามของตัว Running Light ที่ที่ส่องกลางวันให้แล้วด้านบนจะเป็นงานไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นงานไฟนะครับเลี้ยวหลอดไส้สีส้มนะครับหลอดเรียงนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด สองจุดสี่ นะครับรุ่นของตัวเบนซินนะครับเขาจะมีรุ่นของตัวที่เป็นรุ่นต้นของตัวเจ็ดที่นั่งครับที่เป็นตัว E นะครับคันนี้จะเป็นตัวท็อปของตัวเครื่องเบนซินของตัว อี แอล นะครับแล้วก็จะมีเครื่องของตัวที่เป็น หนึ่งจุดหก ของตัวดีเซลนะครับ เลขทะเบียนนะครับมาพร้อมเลขทะเบียนของตัว แปดกไก่ต่อเต่า สองสามสองแปด ของกรุงเทพมหานครนะครับไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสกรีนงานด้านล่างนะครับจะออกแบบนะครับออกมานะครับด้วยงานโครเมียมนะครับออกแบบดีไซน์นะครับให้ดูโฉบเฉี่ยวและสมัยมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับด้านข้างนะครับได้เป็นงานคิ้วโป่งซุ้มล้อนะครับพลาสติกสีดำทั้งสี่ล้อแล้วนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้จะเป็นงานครับสี two-tone นะครับปัดเงานะครับล้อแม็กจะอยู่ขนาดที่ สิบแปด นิ้วนะครับได้ยางของตัวนะครับ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับปีใหม่เลยสัปดาห์ที่ เก้า ของตัวการผลิตนะครับการออกแบบของตัวดีไซน์ของตัวแม็กนะครับออกแบบด้วยงานนะครับเป็นงานกงจักรใบพัดนะครับระบบเบรก ดิสทั้งสี่ล้อนะครับช่วงล่างระบบของตัวเบรกครับ เอ บี เอส นะครับ จานแรงเบรกครับของตัว บี เอ เสริมเบรกของตัว อี บี ดี นะครับป้องกันการล้อหมุนนะครับของตัว ที เอส ซี คันนี้มีให้หมดแล้วนะครับในส่วนของตัวหน้ายางนะครับสภาพเดิมนะครับยางปีใหม่นะครับยางนุ่มๆของตัวสโตนนะครับสภาพหน้ายางความลึกของยางยังสามารถใช้งานครับได้ยาวๆเลยนะครับ ให้ดูครับงานโช้คครับสภาพเดิมคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับทำการรีวิวให้เห็นรายละเอียดของตัวช่วงล่างนะครับภายในภายนอกนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับตั้งทีนะครับก็ต้องซื้อกับทางบริษัทชั้นนำนะครับที่ไว้ใจได้นะครับบริษัทเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับเรามีทีมงานนะครับจัดซื้อนะครับที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับในการจัดสรรรถคุณภาพเกรดเอตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทครับมาตรฐานของการตรวจสอบรถมือสองนะครับบริษัทของตัวชิกนะครับเข้าตรวจสอบนะครับ รายของตัวรถภายในภายนอกนะครับโครงสร้างให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้าสบายใจได้นะครับเชื่อใจได้นะครับที่ซื้อกับทางครับบริษัทเพชรยนต์นะครับต่อมาด้านข้างนะครับเป็นงานกระจกพับไฟฟ้านะครับมีงานไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะครับด้านข้างของตัวรุ่นนะครับ CR-V ของตัว อี แอล จะมีระบบของตัว Honda Lane Watch นะครับในกรณีที่ตีไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างเขาจะมีกล้องมุมอับสายตาด้านฝั่งซ้ายให้เรียบร้อยนะครับการดีไซน์นะครับจะตัดด้วยงานนะครับโครเมียมนะครับลากยาวนะครับถึงด้านล่างด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับชายด้านล่างนะครับจะเป็นงานโครเมียมนะครับพร้อมพลาสติกสีดำนะครับตัดคาดนะครับให้ดูล้ำสมัยนะครับพรีเมียมนะครับระบบของตัวกุญแจ immerser นะครับมีให้นะครับระบบของตัวสไลด์ที่นะครับกรณีที่ทำการเปิดนะครับประตูข้างด้านหน้าออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda นะครับระบบของตัวกระจกเป็น acoustic glass นะครับป้องกันนะครับในส่วนของตัวเสียงเข้าหรือลมแรงปะทะด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวงานภายในผมผมพาดูงานภายในนะครับ ภายในนะครับคันนี้จะได้เป็นงานเบาะหนังนะครับสีดำแล้วนะครับเบาะปรับคนขับเป็นงานไฟฟ้านะครับ เบาะคนด้านข้างคนขับครับจะได้งานแปดทิศทางมีตัวหนุนหลังให้แล้วนะครับแต่ด้านข้างของตัวบุคคลด้านข้างนะครับจะเป็นงานของตัวเบาะปรับหกทิศทางนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมชอบการดีไซน์ของเจ้าตัวเบาะของตัว CR-V คันนี้นะครับเขาออกแบบงานดีไซน์ของตัวงานเบาะนะครับให้ดูหนาขึ้นนั่งนุ่มสบายนะครับเข้าสรีระนะครับและรูปแบบของตัวเบาะนะครับที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับภายในนะครับของรุ่นที่เป็นตัว อี แอล นะครับถือว่าเป็นรุ่นของตัวท็อปของตัวเบนซินนะครับเขาจะตัดด้วยงานคอนโซลด้านหน้าเป็นงานลายไม้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นของตัวเริ่มต้นครับเขาจะเป็นงานสีพื้นนะครับที่ตัดด้วยงานสีเทานะครับหรือสีบรอนซ์เงินนะครับธรรมดาปกติพวงมาลัย multifunction ที่ให้มานะครับระบบของตัว cruise control นะครับและความเร็วมีให้นะครับหน้าจอเดิมสภาพเดิมสวยเลยครับระบบของตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ระบบของตัว Econ นะครับในการไปพลังงานหรือ Eco Mode มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างหลักๆเลยครับของตัวดูรูปปัจจัยของรถมือสองนะครับหนึ่งนะครับโครงสร้างให้ดูนะครับสภาพเป็นอาร์คนะครับไม่มีริ้วรอยของการ เคาะงานหรือการเชื่อมต่อโครงสร้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ งานเสา A นะครับ ฝั่งซ้าย นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับ หรือการขยับนะครับ สภาพของตัวแผงประตูนะครับเขาจะตัดด้วยงานนะครับลายไม้แล้วนะครับ เป็นงานลายไม้ เซ็นทรัลล็อกนะครับแผงประตูด้านหน้าครับเขามีให้เรียบร้อยนะครับกระจกเลื่อนลงนะครับจะเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานแล้วนะครับ สภาพของตัวนะครับด้านข้างไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับหรือรอยแตกของตัวงานพลาสติกนะครับ ต่อมานะครับให้ดูงานเสา B ด้านข้างนะครับ หัวน็อตสภาพเดิมนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับหรือรถของการจมน้ำนะครับ scuff plate นะครับไม่มีการแกะนะครับเลข ตัวเพจครับตรงกับสำเนาทุกอย่างนะครับ หมุดสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยของการแกะนะครับ ของตัวงานหมุดนำเพจนะครับ ต่อมานะครับ ผมให้ดูงานของตัวด้านหลัง สภาพด้านหลังเดิมๆนะครับ เบาะแถวสองนะครับเขาจะทำการปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ สไลด์เลื่อนด้านหน้าด้านหลังได้นะครับแอร์คอนโซลด้านหลังเขามีมาให้ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี ไว้ใช้งานนะครับสองพอร์ตนะครับ ช่องแอร์มีให้ สอง ช่องเรียบร้อยนะครับ ในส่วนตัวปอจิโจ้ด้านหน้านะครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการนะครับเคาะงานนะครับถือว่าเจ้ารถ เอส ยู วี นะครับ crossover ของตัว CR-V นะครับถือว่า segment ของการใช้งานนะครับที่ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับให้ดูนะครับพื้นที่ของการขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะครับงานของตัวแผงประตูนะครับงาน tweeter นะครับมีให้ระบบของตัว Airbag ความปลอดภัยนะครับคันนี้มีให้รอบคันถึงแปดจุดเลยนะครับต่อมานะครับสภาพของตัวแม็กนะครับด้านหลังสภาพเดิมนะครับอาจจะมีริ้วรอยของตัวงานแม็กเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมทำการขัดนะครับของตัวงานแม็กเก็บรายละเอียดของตัวงานให้นะครับแต่สภาพหน้ายางยังสวยเดิมนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับรองรับน้ำมันครับที่เป็น อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายสภาพเดิมสวยไฟเป็นงาน แอล อี ดี นะครับพร้อมกับสกรีนงานด้านท้ายนะครับตัดด้วยงานโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Honda ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังนะครับมีให้สองจุดนะครับ กล้องมองหลังนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ งานสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกตัวที่สามนะครับแล้วก็ตัวเสาสัญญาณด้านบนมีให้ฝาท้ายรุ่นนี้นะครับจะเป็นงานระบบของตัวไฟฟ้าแล้วนะครับสามารถทำการเปิดได้สามวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดทางรีโมทนะครับหรือเปิดจากทางด้านท้ายนะครับของตัวฝาท้ายไฟฟ้าหรือทำการเปิดระบบผลนวดของตัวคอนโซลด้านหน้าฝั่งขวาได้ปกตินะครับ ให้ดูนะครับเบาะแถวสามนะครับปรับพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ สภาพเบาะเดิมๆนะครับปรับพับลงไปได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวถาดรองนะครับด้านท้ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับชุดประแจแม่แรงนะครับล้ออะไหล่นะครับด้านล่างยังอยู่นะครับงานล้ออะไหล่นะครับจะเป็นงานแม็กเดียวกับตัวรถที่ใส่อยู่นะครับจะไม่ใช่ลานล้อกระทะนะครับชุดประแจแม่แรงนะครับมีให้ครบเลยนะครับ ให้ดูโครงสร้างงานฝาท้ายนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการแกะนะครับสภาพเดิมสวยนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับไล่ให้ดูงานสองฝั่งนะครับหัวน็อตสภาพเดิมนะครับ ต่อมานะครับผิวพรรณของตรงงานฝั่งขวานะครับสภาพเดิมนะครับสภาพแม็กนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตรงงานเล็กๆน้อยๆให้นะครับแต่ผิวพรรณด้านข้างไม่มีรอยบุบหรือรอยดักยิ้มของตรงงานด้านข้างนะครับ สภาพของตรงงานภายในนะครับแผงประตูเดิม สภาพเดิมนะครับ อัตราดอกเบี้ยของเรานะครับเป็นเกรดซุปเปอร์นะครับ preferred dealer ใหญ่เลยนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นนะครับอ่าเว็บข้างงวดแรกนะครับเริ่มต้นอยู่ที่สี่ปีครับ สองจุดสามเก้า คันนี้ครับส่งออยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับกับราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาตามเบอร์ครับด้านล่างครับหรือ request หาผมเม้งได้เลยนะครับต่อมานะครับผมพามาดู option ของตัวงานภายในคันนี้นะครับ เบาะคนขับจะเป็นงานปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับแล้วก็จะมีตัวหนุนหลังนะครับให้สี่ทิศทางเรียบร้อยแล้วนะครับระบบของตัวกระจกพับปรับไฟฟ้ากระจกลดลงอัตโนมัติทั้งสี่บานครับคอนโซลสภาพเดิมนะครับ ออปชั่นภายในครับรุ่นของตัวเครื่องเบนซินถือว่าเป็นรุ่นของตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับ กุญแจ keyless นะครับแล้วก็ปุ่ม push start จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ระบบที่ผมบอกไปครับระบบสั่งการการเปิดฝาท้าย สามารถสั่งการงาน manual ได้ของตัวนะครับด้านข้าง ระบบการการเลื่อนถลายนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอนะครับเลขไมล์เป็น ที เอฟ ดี นะครับดิจิตอลเรียบร้อยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับถือว่าไม่ได้สูงมากเกินไปเฉลี่ยรถ หก ปีครับใช้งานก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลครับต่อปีนะครับระบบไฟหน้าออโต้นะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับพวงมาลัยสภาพเดิมสวยเลยนะครับ คอนโซลฝั่งซ้ายนะครับ control ระบบของตัวเครื่องเสียง สั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายได้นะครับ ระบบของตัวล็อกความเร็วนะครับมีให้เรียบร้อย งานของตัวพวงมาลัยด้านล่างนะครับเขาจะตัดด้วยงานสี gloss black นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ หน้าจอเดิมนะครับโรงงานนะครับ มีระบบของตัวแผนที่นำทางนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ มีแผนที่นำทาง นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วให้ดูระบบของตัวแผนที่นำทางนะครับ แผนที่นำทางมีให้นะครับ เรียบร้อยนะครับกล้องมองหลัง นะครับ สามารถปรับระยะของตัวกล้องมองหลังให้นะครับสามระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกว้างนะครับ มุมตัดสายตานะครับ หรือมุมแคบมีให้เรียบร้อย ระบบของตัวแอร์ครับเป็นออโต้แล้วนะครับ dual zone ที่แบ่งอุณหภูมิซ้ายขวา จะแสดงบนหน้าจอด้านบนนะครับ อุณหภูมิของการปรับนะครับของตัวอุณหภูมิแอร์ทั้งสองฝั่งนะครับ จับคู่มาพร้อมระบบของตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับ ระบบ Econ มีให้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ แล้วก็คอนโซลด้านล่างเขาจะตัดด้วยงานลายไม้นะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำสองช่องมีให้ วัสดุของตัวด้านข้างสภาพเดิมครับเป็นงานหนังหุ้มนะครับ นะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นตานะครับด้านบนพร้อมกับไฟด้านหน้าคอนโซลเป็นงาน แอล อี ดี แล้วนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถ เอส ยู วี นะครับ crossover นะครับตัวเจ็ดที่นั่งนะครับถือว่าตัวนี้เป็นรุ่นของตัวท็อปสุดนะครับของตัวเครื่องเบนซินนะครับคันนี้มาพร้อมกับราคาครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หมื่น นะครับเก้าร้อย บาทนะครับกับ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับคันนี้เป็นตัวขับสี่ครับปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างครับหรือติดต่อหาน้องแอดมินนะครับทักมาสอบถามนะครับรายของตัวรถก่อนได้ครับจะให้น้องแอดมินนะครับส่งรายละเอียดรูปภาพให้ดูนะครับ ต่อมาผมพามาดูนะครับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วคันนี้เครื่องยนต์เป็นหัวฉีดของตัว พี จี เอฟ ไอ Point นะครับหัวฉีดตัวใหม่แล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าที่เขาให้มานะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับรองรับน้ำมันที่ผมบอกไป อี สิบ อี แปดสิบห้า นะครับคันนี้รองรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับของตัวงานของน็อตรถไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมานะครับ ให้ดูงานเบ้าโช้คนะครับ ฝั่งซ้าย นะครับไม่มีรอยการแกะนะครับหรือคราบสนิมสภาพเดิมสวยนะครับงานฝากระโปรงสภาพเดิมนะครับ ให้ดูนะครับสภาพแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็งานฝั่งขวา นะครับให้ดูงานฝั่งขวานะครับไม่มีการแกะหรือการขยับ นะครับ งานเบ้าโช้คนะครับ สภาพเดิมหัวน็อตไม่มีคราบสนิมนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับ ผมทำการชำระล้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบระบบของตัวนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ทุกอย่างครับ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือกำลังมองหา เอส ยู วี Crossover นะครับ ตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ถือว่าคันนี้เป็นตัวท็อปของรัวรุ่นของตัวเบนซินนะครับ มาพร้อมกับราคาเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ กับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับ คันนี้เป็นตัวขับ สี่ โฟร์ วี Drive ปี สองพันสิบแปด จดสิบเบียนปี สิบเก้า นะครับ มาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่ผมขึ้นได้เลยนะครับก็จากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับกับทางช่องครับเพชรยนต์รถมือสองครับ เพื่อจะไม่พลาดครับชมรถสวยคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ